อ่ามาแล้วกลับมาแล้วค่ะ ตอนนี้คุณอยู่กับวรรณษาสลอนนะคะ by Go Handmade นั่นเอง
วรรณสารวรรณสารหรือว่าโทนี่ลากแก่นเนี่ย
ว้าย
ไม่เหมือนจัง
โอ้ดิฉันก็ว่าวันนี้ดิฉันเหมือนโทนี่ลากแขกนี่ถือกรรไกรจะใช่เลยนะเออ
เออเออเออ
นะคะ
อ่ะคุยต่อเรื่องนมดีกว่ากำลังมันเลยสา
ได้แล้วนี่ยังไงเนี่ย
ใกล้แล้วค่ะ
ใกล้แล้วนะคะพูดคุยบ้าง
อ่าเออ
เป็นช่างก็ต้องพูดคุย
ไม่กำลังเก็บ
ค่ะ
บ้าง
เก็บข้อมูล
ข้อมูล
เออ
อยู่
เก็บข้อมูลอะไร
เออ
กบข้อมูลเก็บข้อมูลทุกอย่างเลยที่คุยกันอยากนมใหญ่บ้าง
คือนม นู่นกับผม
เออ
พี่เจสสิก้าก็น่ารักอืม
และนี่ ฉันบอกเลยนะว่าวิอย่างย้ำอีกรอบหนึ่งนะว่าการจะทำให้หน้าอกสวยใหญ่ตั้งขึ้นมาได้มีอยู่สองวิธีหนึ่งทำศัลยกรรมแล้วก็สองใช้เซตบีบีของต่างประเทศตัวนี้
ค่ะ ก็คืออย่างที่บอกไปเมื่อกี้ว่าก็แล้วแต่คนเลือก
อืม
แต่ว่าสวยมากแล้วเนี่ยก็ไม่อยากเจ็บตัว
อืม สาเชื่อไหม
เงินก็เงินเสียเยอะด้วยนะ
ฉันเนี่ยนะไม่ได้ทานะแต่ฉันกิน
แอบดูได้ไหม
ก็ดูสิ จับอย่างนี้สิจับสิ มันใหญ่จริงๆเห็นไหมสาเห็นไหม
เฮ้ย
มันใหญ่มากนี่ไง
พี่อ้วน
นี่ไงดูอย่างนี้สิ
พี่อ้วน มันมันขึ้น
มันใหญ่จริง
คุณผู้ชม มันเป็นฐานน่ะ มันเป็นฐานน่ะ
คือคือไม่ใช่กินอะคือคือที่กินเนี่ยพระพ่อบอกแล้วว่าไอ้ตัวเนี้ยนะ
เออ
มันปลอดภัยมากเพราะว่าเขาขออนุญาตนำเข้าจากอย.คณะกรรมการอาหารและยาอย่างถูกต้องตามกฎหมายเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ค่ะ นี่ที่ไหนนี่นี่ที่ไหนนี่ของที่ไหนนะ
อันนี้ของของของ ดี เว International ซึ่งมันซึ่งมันจะมีอ่าโรงงานผลิตอยู่ในเครือข่ายทั่วโลก
โอ้
แล้วก็ตัวนี้เป็นสินค้านำเข้ามาหมดเลยนะ
ค่ะ
เพราะว่าเคยทำผลิตภัณฑ์ตัวนี้เคยทำไอ้ไอ้เกี่ยวกับเรื่องตัวนมในประเทศไทยเนี่ย
อืมอืม
บอกเลยทำมาแล้วสองล็อตใหญ่ดีที่สุดเลยเนี่ยแค่แข็งตั้ง
แค่นั้น
แค่นั้นเพราะฉะนั้น
พอหยุดกินอ่ะ
ก็ไม่ใช่ไม่มีตอนนั้นไม่มีตัวกิน ดีที่สุดคือแค่แค่แข็งแค่ตั้งพอหยุดทามันก็จะกลับไป
อ๋อพอหยุดทา เหมือนเดิม
เหมือนเดิมแต่ตัวเนี้ยที่ตัดสินใจกลับมากลับมาแนะนำเขาอีกเนี่ยเพราะว่าตัวเนี้ยมันมันมันทำให้ผู้หญิงเนี่ยสมหวังได้จริง
อ๋อ แต่ผู้หญิงที่กลัวที่สุดก็อย่างที่บอกเมื่อกี้แหละว่าหยุดกินหยุดทาเสร็จก็บักกลับไปเหมือนเดิม
ๆอืม ใช่
เออ แต่อันนี้ไม่เป็น
ไม่เป็นแล้วก็ตัวนี้บอกเลยว่าเวลาเราใช้ไปเสร็จปุ๊บเนี่ยมันจะไม่ได้เฉพาะเจาะจงตรงนมคือตรงตรงนมเนี่ยมันจะมาที่หนึ่งตรงสะโพกมาที่สองหน้าท้องมาที่สาม
อ๋อ ว้าว
ผิวพรรณแล้วก็ภายในสตรีเนี่ย
มันได้หมดเลย
บรรณสารเรา มันได้หมดสิ
แต่ดิฉันเป็น ดิฉันต้องบอกว่าดิฉันเป็นโรค Men syndrome
คือ
Men syndrome คือเอ่อรังไข่ผลิตไข่ผิดปกติ ก็คือปกติแล้วเนี่ยถ้าเราจะเป็นประจำเดือนเนี่ย
อืม
ก็คือพอถึงรอบปั๊บเนี่ยข้างหนึ่งตกหนึ่งฟองและข้างหนึ่งจะตกหนึ่งฟองถูกไหมคะแล้วก็จะเป็นประจำเดือน
อืม เออ เออ ใช่
แล้วก็รอบของมันเนี่ยอยู่ที่ประมาณเจ็ดวัน
อืม
แต่ดิฉันเนี่ยข้างหนึ่งตกห้าข้างหนึ่งตกหนึ่ง ทั้งหมดหกใบ
มันก็เลย มันก็เลยกลายเป็น
มันก็เลยเป็นประจำเดือนไปทั้งหมดยี่สิบสองวัน
เหรอ
ไม่มีวันพักวันผ่อน
เหรอ <laughs> ตายแล้ว
ไม่มีวันพักวันผ่อนเลยถ้ามีแฟนแฟนก็บอกว่าเลิกเถอะ
ถ้ามีแฟนก็ยากเหมือนกัน อย่างนี้ต้องไปหาหมอสูเนาะต้องไปตรวจ
ใช่ ก็เลยต้องกินยาตัวที่เป็นฮอร์โมนหรือว่าเอ่อยาที่เขาเรียกกันว่ายาคุมเนี่ยแหละ ในบางยี่ห้ออืมเพื่อที่จะเข้าไปฆ่าหรือทำให้มันฝ่อ
อืมอืม อ
เออทำให้ไข่มันฝ่อมันก็เลยได้ออกมาเป็นประจำเดือนเจ็ดวันเหมือนเดิมแต่นี่ดิฉันก็ปรับฮอร์โมนในฉันตลอดเวลา
ืม อืม ปรับฮอร์โมนใช่ไหม
ใช่พอจะกินแบบอย่างนี้ทีก็ต้องถามคราวนี้เนี่ยพอพี่อ้วนปั๊บเนี่ยพี่อ้วนมีความรู้เยอะไง
อืม อืม
เออหนูก็เลยแบบเอ้ยหนูจะกินได้ไหมอะไรไหมเผื่อคนทางบ้านเขาเป็นด้วยอะไรเงี้ย
อ่าก็ก็ต้องอันนี้เดี๋ยวอันนี้ยอมโง่นะขอปรึกษาหมอดูก่อน
อ๋อเนี่ยต้องปรึกษาแพทย์เนาะ
เพราะว่าอะไรก็แล้วแต่เนี่ยถ้าเกิดว่ามันเป็นผิดสิ่งผิดปกติของร่างกายมนุษย์เราเนี่ยต้องปรึกษาสูตินรีแพทย์ต้องปรึกษาผู้เชี่ยวชาญ
อืม อ๋อ
จะว่ามันกินได้ไหมแล้วก็จะมาให้คำตอบที่หลังแต่ว่า
อ๋อ
ตัวนี้เนี่ยมันเป็นตัวที่ว่าปลอดภัยมากๆไง
ปลอดภัยสุดแล้วล่ะ
ปลอดภัยสุด
อืม
บางทีผู้หญิงบางคนน่ะอยากนมใหญ่เนี่ยแล้วไปใช้วิธีการฉีดนี่อันตรายมากเลยนะฉีดเข้าไปนี่อันตรายมากเป็น
ค่ะ ว้าย นี่จะบอกให้คุณ
มีโอกาสเป็นมะเร็งค่อนข้างสูงมากอ่ะ
นี่จะบอกให้ว่าการฉีดไม่ดีเลยนะคุณผู้ชมเพราะดิฉันเนี่ยฉีดคางมาก่อน
อืม อืม
แล้วมันก็น่ะเป็นไงล่ะ
อืมนี่ดีนะกลับมาเหมือนเดิมอ่ะ
นี่มีบุญนะ มีบุญนี่กลับมาเหมือนเดิมนะเพราะฉะนั้นห้ามฉีดค่ะถ้าคุณอยากฉีดแบบนั้นเนี่ยคุณเก็บเงินมากินบีบีดีกว่าเออนะคะ
ถูกต้องแล้วบีบีตัวนี้บอกเลยนะว่ามันเป็นตัวที่ว่า
อะไรเนี่ย
กินแล้วคุ้มมาก
มีคนถามว่าอย่างพี่โกต้องกินหรือเปล่าโอ้ยคนนั้นไม่ต้องละมั้ง
อ่ะพี่โก พี่โกเหรอพี่โกแบบว่ารังไข่ดีอยู่แล้ว
<laughs>
<laughs> เออ
เอ้ยอันนั้นเขาบำรุงอะไรของเขาน่ะ
เออบำรุงอันนั้นอ่าบำรุงไข่เขากิน่ไข่ทุกเช้า
บำรุงไข จริงเหรอ
ร่างกายแข็งแรง
นี่เขามีของกินทุกเช้าเลยเหรอ
<laughs> นี่แล้วรู้ไหมว่าตัวบีบีตัวนี้มันมาจากอะไรรู้ป่ะ
ค่ะ เอาอยากรู้อยากรู้
อ่าตัวกินนะมันมาจากสมุนไพรจีนมากมายหลายชนิดสมุนไพรจีนนะเพราะเราต้องรู้ว่าสมุนไพรจีนนะมันเป็นตัวที่ว่า
อืม เดี๋ยวส่วนมากมันจะมีแต่สมุนไพรร้อนไม่ใช่เหรอสมุนไพรจีน มันจะเป็นกลุ่มร้อนนะ
สมุน มันมันมันแล้วแต่
อ๋อมาแล้วแต่
สมุนไพรจีนมันมีเป็นหมื่นๆอย่างแต่สมุนไพรจีนเนี่ยที่ที่ที่ใส่ในตัวบีบีตัวเนี้ย
เออ ค่ะ
มันเป็นตัวที่ว่ามีฮอร์โมนเอสโตรเจนอยู่ในสมุนไพรจีน แล้วพอเรากินเข้าไปเสร็จปุ๊บเนี่ยมันก็มากระตุ้นการสร้างเอสโตรเจนในร่างกายของเราเพราะฉะนั้นมันจะได้สองเท่าเลย
อืม เออก็คือว่าเพิ่มเอสโตรเจนแล้วก็
กระตุ้นการสร้าง
กระตุ้นการสร้างจริงๆสาวว่ามันน่าจะได้เรื่องระบบไหลเวียนของโลหิตด้วยนะ
ดีพี่บอกเลยว่าตัวนี้พอกินเข้าไปเสร็จปุ๊บเนี่ยก็พี่บอกว่าหน้าอกเนี่ยเป็นที่หนึ่งสะโพกเป็นที่สองหน้าท้องเป็นที่สาม
อืม อืม
สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบคือระบบภายในของผู้หญิงทั้งหมด
ทั้งหมดเลยคุณอยากสวย
อืม
คุณไม่ต้องไปเจ็บตัว
อืม
คุณไม่ต้องไปซื้อในราคาแบบว่ามันแพงๆไม่ต้องไปต้มยากินเอง
ใช่ เออ
<laughs> คุณก็มาลองใช้บีบีดูเอ
อ่าบีบีชุดนี้นะราคาเนี่ยตัวทานะทาได้สองเดือนนะอย่างต่ำสุดเลยเนี่ย
อ เลิศ สองเดือนนี้ยังไงยังไงบีบยังไง
ก็ก็คือก็คือทาแล้วก็ทารูปขึ้นให้ทั่ว
หมายถึงว่าเม็ดถั่วเขียวเม็ดถั่วเม็ด
ไม่ต้องหรอกทาเอาพอดีพอดี
เอาปริมาณ
อ่ะพอดีพอดีเอาให้ทาให้ทั่วนมพอทาแล้วก็โกยขึ้นนิดหนึ่งทาแล้วก็โกยขึ้นนิดหนึ่ง
ปริมาณหน้าอก ต้องเว้นตรงฐานไหม
ไม่ต้องหรอกคือคืออย่างนี้ ในร่างกายมนุษย์เรามันจะมีบล็อกของของเต้านมตามธรรมชาติอยู่แล้ว
อือหืออือหือ
เออมันจะมันจะขึ้นบริเวณตรงนี้อยู่แล้ว
เวลาคุณทา
ทาเพื่อ ทาเพื่อให้เนื้อขยายแค่นั้นเอง
อ๋อถ้าทาเป็นเลขแปดนี้ได้ไหมเลขแปดเหมือนเขาสอนทาไงวะ
ก็ได้หมดละค่ะวนขึ้นนะคะลูบขึ้นได้ค่ะมันจะมีวิธีการใช้อยู่ตรงนี้เลย
ทา อ๋อเหรอมีให้ในในผลิตภัณฑ์เลยเรียบร้อยอื่
ใช่แล้วก็ ใช พอทาเข้าไปเสร็จปุ๊บแล้วก็กินด้วย
ม อ๋อ
การันตีว่านะสามถึงเจ็ดวันสำหรับคนที่ว่าฮอร์โมนตามปกติ
เฮ้ยพี่อ้วนเดี๋ยว
อาจจะต้องเปลี่ยนเสื้อในเลยทีเดียว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มันสามถึงเจ็ดวันเลยเหรอ
ถูกต้อง
จริงดิ
จริงๆค่ะ
นี่คืออาทิตย์เดียวแฟนไล่ไปไล่แฟนไปก่อน
คืออาทิตย์เดียวไม่ใช่ใหญ่ๆไม่ใช่ใหญ่บุ้มขึ้นแบบนี้นะอาทิตย์เดียวเดี๋ยวคุณจะรู้เลยเฮ้ยเฮ้ย
<laughs> แล้วค่อยกลับมา ว่ามันกระชับขึ้น
เนี่ยดูสิสาดูสิ
แล้วมันก็ขึ้นมาเป็นฐานคือ
มันจริงขึ้นจริงๆอ่ะ
สำหรับคนที่แบบลงไปอย่างนี้แล้วเนี่ยก็คือสามารถที่จะขึ้นมาได้เนี่ย
เออ อ๋อถ้าเกิดว่าหน้าอกย้อยหย่อนยานขึ้นมาเสร็จปุ๊บเนี่ยเอาสามวันคุณรู้สึกเลยว่าเฮ้ยมันอัพ
เอ้ยมันชี้หน้าคนอื่นแล้วนะ
มันชี้มา
คุณแม่
เออ
เออ
เสร็จแล้วค่ะ
เออเสร็จแล้ว
เออสวยสวย
เฮ้ยสวยนะข้างหลัง
หันหลังมาเซหันหลังมาเออ
หันหลังหันหลังหันหลัง
เออโอเค
เออนี่คุณผู้ชมทำอย่างนี้ก็ได้นะคุณไปหาช่วงหาช่างไปที่ร้านที่เขาก้าวเก่งแล้วบอกว่านี่ทรงนี้ทรงนี้นี่จำไว้นะอันนี้ทรงอะไรล่ะคุณแม่
เออ เออ เออเออ
ส่งอะไรไม่รู้เบาๆ
เออ
อ้าว
ส่งว่ารีเทิร์นบอก
ส่งอ้วนรีเทิร์น
เอออย่างนี้ก็โอนะเพราะว่าพอปาดไปข้างนู้นแล้วเนี่ยมันทำให้หน้าของเขาเนี่ยดูเป็นรูปไข่รูปไข่
ใช่
เออหน้าหน้ากว้างมันต้องแสกข้างแล้วก็ปกหน้าผากนิดหนึ่ง
มากขึ้นนะ เออ เลิศนะคะทุกอย่างดีหมดแล้วเอาแค่นี้พอนะแต่
เปลี่ยนชุด
เออ
ตรงเนี้ย
เลยป่ะคะคุณแม่
เอาเปลี่ยนชุดมาดูสิ
ตรงเนี้ยแย่มากไปไปเอาไปเอากะลามะพร้าวออกเดี๋ยวนี้
ไปดูไปเปลี่ยน <laughs>
<laughs> อ่ะส่งนางแบบไปนะคะ
เออ
นี่นี่สนปะ
สนค่ะแอบฟังตลอด
อยากรู้
เออ
ระหว่างม้วนผมนี่คือฟังตลอด
ราคา เอออยากรู้ราคา
ราคาถ้าถามว่าราคาแพงไหมถ้าต่างประเทศก็จะขายชุดละประมาณหมื่นกว่า
บ้า
จริงๆเซ็ตเนี่ยประมาณหมื่นกว่า
อุ้ย หารแล้วแบ่งคนละครึ่งป่ะ
หมื่นกว่านี่
หมื่นถ้าตีเป็นเงินไทยจะประมาณหมื่นเจ็ดหมื่นหกเซ็ตนี้นะแต่พอนำมาอยู่ในเมืองไทยเสร็จปุ๊บชุดเนี้ยห้าพัน
อุ้ย
สองอย่างนะห้าพัน
แล้วทำไมถึงถูกลงล่ะคุณแม่
ก็ถูกลงก็ก็ก็เราใครใครทำล่ะ
อันนั้นนะ
อ่า นอกจากห้าพันเสร็จปุ๊บเนี่ยนะตอนนี้ถ้าเกิดว่าใครใครใครสั่งจองใครอยากได้เนี่ย
อ่าฮะ
นะคะก็โทรไปตามเบอร์ที่ขึ้นหน้าจอเหลือเพียง สามพันห้าร้อย บาทส่งฟรีถึงที่ด้วย
เอา
เซตนี้คือ สามพันห้าร้อย บาทนะคะ
เอาสิโทรเลยค่ะ
คุณแม่หนูเอาหนูเอาได้ไหมขอเหอะขอ
จริงๆฮะ ที่นี่สิ
ฮะ
ที่นี่
หนูขอ
เออ
ไม่ใช่หนูขอ
ไม่ใช่ของมีไม่ใช่ของมีเขาเหมาไปหมดแล้วก็คือที่ที่นี่มี
อ๋อที่นี่มีเอาโทรรีบโทรนะไม่งั้นใครไม่โทรนะสาจะโทรเอาไปหมดเลย
ใช่ จริงๆคือคือตัวเนี้ยมันเป็นตัวที่มันเป็นตัวที่ว่า ใครได้ทดลองใช้แล้วก็จะรู้สึกเลยว่าเฮ้ย
มันใช่นะ
มันมันใช่แล้วก็มันไม่จำเป็นที่จะต้องไปทำศัลยกรรมแล้วอะ
เออ
เพราะว่าการทำศัลยกรรมไปเจ็บตัวแล้วก็นมบางที่นะสามแสน
ถูก
สามแสนบาทแล้วก็ทำออกมาเสร็จปุ๊บเนี่ยเหมือนมีดาราคนหนึ่งอะที่ว่าแก้สามรอบเงี้ย
วาย
คนนี้ไง
คุณแม่แล้ว
ถูกต้องไหมทำมาทีแรกอะนมสวยสวย
เนื้อเป๊ะมาก
สวยข้างเดียว อีกข้างอยู่ตรงนี้ไงต้องแก้ใหม่ ครั้งที่สองแก้ใหม่ครั้งที่สาม
มันลอยใช่ไหม ตอนนี้
จน ก็ครั้งที่สามก็หมดไปประมาณห้าแสนหกแสนบาทอะ
ไม่อย่างนั้นเนื้อช้ำด้วยหรือเปล่า
ช้ำแล้วพอเสร็จปุ๊บมันอาจจะเป็นมะเร็งเพราะว่าเนื้อมันเป็นผังผืดข้างในแล้วไงแต่กินตัวนี้มันป้องกันมันป้องกันอ่าอัตราการเสี่ยงเยอะมากๆไม่มีเลย
เออ อืมอืมอืม
ก็หมายความว่าคนที่ผ่าตัดทำศัลยกรรมหน้าอก
ก็กินได้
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 คือบางคนผ่าตัดทำศัลยกรรมหน้าอกแล้วเนี่ยบางทีร่องมันไม่เต็มเข้าใจไหม
อ่าฮะ
คือการกินการกินตัวบีบีตัวนี้
อืม
เวลาจับแล้วมันจะมีรอย
เข้าไปเนี่ย มันก็ใช่
อืม
คือร่องมันจะไม่เต็มไงแต่ว่าพอกินเข้าไปเสร็จปุ๊บเนี่ยมันจะเสริมเนื้อเยื่อคอลลาเจนมันเอ้ยเสริมเนื้อเยื่อเสริมเอสโตรเจนมันจะทำให้นมเราดูใหญ่ดูดูจริง
ก็คือชิดชิดดู
อ่า
ชิดแล้วก็เป็นเหมือนนมจริงเลยอ่ะไม่มีใครรู้คนทำศัลยกรรมนมมาบางทีรู้แต่กินตัวนี้ไปเหอะพอกินไปสักเดือนสองเดือนจะไม่รู้เลยว่าเฮ้ยนี่นมทำมาเหรอเพราะว่ามันจะมีเอสโตรเจนธรรมชาติออกมาห่อหุ้มไว้ด้วยไง
ชิด อยากกิน
อืม
มันก็เลยทำให้นมทุกคนที่กินตัวนี้กลายเป็นนมสวยไปเลย
ทุกคนคะขอน้ำแก้วหนึ่ง
อืม
จะกินเลยใช่ไหมคะ
<laughs> อ่ะ
สามวันเองกินอยู่อย่างเงี้ยสามวันแล้วก็นั่งอยู่อย่างนี้เลย
จริงๆกินแล้วดีจริงๆสามสี่วันนี้รู้เลย
ผ่านไหม
ไม่ไม่สาสาถ้าเกิดส่วนอย่างสมมุติว่าสาเนี่ยมีอัตราเสี่ยงการการ
เอาสิ
อืม
เป็นอ่าการร่างกายไม่ค่อยแข็งแรงอาจจะมากกว่านั้น
อ่าอ่า
ถ้าเอสโตรเจนพร่องอาจจะต้องปรับเอสโตรเจนอาจจะเป็นสิบวันแต่ถ้าเกิดว่าจริงๆแต่ถ้าเกิดว่าเป็นผู้หญิง
อ้าวสวยละ เออขอดูดูหน่อยดูหน่อยดูหน่อย
อ่าตัวนี้เลยอ่า
นี่เหรอ
เออตัวนี้เลย
อุ้ยหนักนะ
เยอะมากตัวนี้สองร้อยสองร้อยห้าสิบกรัมนี่เยอะมากตัวนี้
มันเยอะนะ ป้าสองร้อยห้าสิบกรัมใช้นิดเดียวนะ
เออก็ใช้ได้ประมาณสองเดือนตัวนี้และส่วนตัวนี้เป็นตัวกินวันละหนึ่งซอง
เออ รอรอรอ
แล้วก็เว้นตอนอ่าตอนเป็น
หนูหนูแกะออกมาได้ไหม
แกะดูเลยไหมคะ
แกะได้เดี๋ยวแกะให้ดูค่ะเดี๋ยวอนุถืออัน
แกะดูเลย
อ่ะได้ค่ะ
นี้อ่าอ่านะคะ
หนูแกะอันนี้ด้วยนะ
อ่าแกะเลย
อยากดมดมกลิ่นอ่ะ
อ่า
เออไม่หรอกเราเป็นคนเราเป็นคนเป็นไมเกรนแพ้กลิ่น
เออ
เออเพราะฉะนั้นอะไรเราต้อง
อ๋อ
นี่ไง
ดมก่อน
อันนี้มัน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 เป็นมาจากเมืองนอกทั้งหมดนะคะนี่ไง
โอ้ยนี่เราดูแพ็กเกจสิ
เอออันนี้ดูเออนะคะแล้วก็ข้างในมันจะเป็นซองแบบนี้แบบนี้
สวยอ่ะ
แล้วบอก
แล้วคุณแม่ชงกินเหรอ
ขา ชงกินชงกับน้ำดื่มก็ได้หรือว่าชงกับน้ำดื่มก็ได้หรือว่าคือตัวนี้มันอร่อยมากอ่ะ
เอานี่นี่สาคิดว่ามันเป็นเม็ดเป็นแผ่น
เป็นเม็ดแคปซูลคิดว่าเป็น
ไม่ใช่
เออ
ไม่ใช่ค่ะ
เม็ดยา
นี่ตัวนี้มันเป็นแบบนี้แล้วบอกเลยนะว่ากินเข้าไปในปากเทเข้าไปในปากเลยก็ได้นะอร่อยมาก
จริงเหรอเทเลยได้ไหมคะ
เดี๋ยวฉันจะเทให้เธอดูเธออยากเทก็เทแต่วันนี้กินสองซองแล้วนะ
อุ้ยจริงดิ เดี๋ยวมันใหญ่ไปนะนั่น
นั่นไง
คุณแม่ไม่เคยไว้ให้ลูกเลยไม่เคย
อืม อืม
เอาน้ำไหมคะ
เอาน้ำไหมเฮ้ยมันกินได้อย่างนั้นเลยเหรอพี่
ไม่
กินง่ายอร่อยอืม
อ้วน